กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยฮานอย คุณลุงส่งนะคะ คุณลุงส่งนี่ก็แตกทุกวี่ทุกวันจริงๆ นะคะ บ่มีเซียนใดแพ้ไผค่ะพี่น้อง อยู่ในช่องซ้อเขียวนี่ ไม่มีเซียนไหนแพ้ใครนะคะ มีแต่ผู้มากำกำค่ะ พี่น้อง เซียนก็ได้ โอ้ย มีแต่ผู้มั่นใจตัวเองค่ะเดี๋ยวนี้ มั่นใจสุดๆ ผู้นี้เดี๋ยวนี้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ตัวเลขแนวทางต่างคนต่างชิงกันแตกพี่น้อง มานำกันเบิดอ้อยต่อยเลขก็ได้ มาสามเซียนนี่เลขเข้าคู่เดียวกันก็มีเด้พี่น้อง ตัวเลขมันคือกัน ซ้อเขียวก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้พี่น้องนี่เด้อ ตามเซียนใดตามเซียนนั่นก็จริงอยู่ แต่ว่าเบิ่งทุกเซียน เพราะว่าเอาตัวเลขเซียนนี้ เซียนนี้ เซียนนี้ว่าซั่น ไปเปรียบเทียบกันค่ะพี่น้องค่ะ ว่าตัวใดมันคือกัน ถ้ามันซ้ำกันปั๊บน่ะบ่พี่น้อง เน็กมันตัวนั้นล่ะ ลงใส่น้อยใดก็ใส่ไปเลย ตามมันตัวน้อยโลด จั่งซี้นะพี่น้อง ลองเบิ่ง มันสิได้บ่เงิน แม่นบ่พี่น้อง ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง แต่ที่แน่ๆ มันแตกทุกวันค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นมีให้พิจารณา ให้เล่นให้แทงเบิ่งตามความพอใจเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ได้บังคับให้เจ้าเล่น บ่ได้บังคับให้เจ้าแทงนะคะ เพิ่นมีมาเสนอเป็นแนวทางให้ซื่อๆ นะคะ เชื่อหลายจนเกินไปก็บ่ได้ แต่ว่าพอลุงส่งมื้อวานนี่แตกวิ่งตะพึดตะพือเลยพี่น้อง เข้าเบิดทั้ง 5 ทั้ง 2 ทั้ง 6 ทั้ง 7 ค่ะพี่น้อง สายวิ่งเพิ่นอย่าพลาด เพราะว่าอาจารย์เน้นวิ่งนะคะ วิ่งเน้นวิ่งสุดๆ เลยนะคะ คันวิ่งได้นี่ได้เงินแท้ ว่าซั่นอาจารย์ว่าไม่มีหลุดนะคะ เข้าทุกวัน ฟันทุกงวดนะคะ เบิดมื้อน้อยจักน้อยจิเจ้าว่า น้อยตั้งแต่เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP ห้าหน่วยพุ้นน่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง ความโชคดีมีให้ทุกวันนะคะ พยายามเข้ามาเบิ่ง เข้ามาพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ พี่น้อง ตัวเลขแนวทางก็มีไว้พิจารณา อย่าลืมว่าอาจารย์เน้นวิ่งนะคะ รูดเลยก็ได้นะคะ พี่น้องมักน้อยใดก็ไปนะคะ แต่มื้อวานนี้อาจารย์แตก 26 น้อยปกติค่ะ พี่น้อง แตกจริงนะคะ มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ งวดก่อนน่ะ แตกโตด แตกสามโต โตดว่าซั่น แม่นอีหลี อัน 25 น่ะแม่นบ่ มันแตก มันแตกอัน 255 เนาะ ในตัวเลขเนาะ แต่ว่ามันมาแต่ไอ้ของอาจารย์นี่มัน 55 แม่นบ่ งวดก่อนน่ะนะพี่น้อง เลขที่แน่ๆ ของอาจารย์มันมาเข้าสามตัวแหม น้อยเข้าสามตัวก็มีบัดพี่น้อง ลองขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อ คันอยากเห็นนะว่ามันแตกจริงบ่นะคะ มันมีคอมเมนต์อยู่ในช่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้อง สามตัวแตกว่าซั่น น้อยปกติว่าซั่น ซ้อเขียวก็ลืมว่า ก็พยายามเบิ่งรายละเอียดให้เต็มที่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบางทีก็ตาลายเด้ มันฟ้าวหลาย บางทีก็เบิ่ง มันหลายแนวเนาะพี่น้อง บางทีก็สับสน ตื่นแต่เช้าหลายก็อึดหลับอึดนอน ตาหลวกตาลายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะคะ วันนี้ไม่ดีวันหน้าเอาใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่อง แล้วก็ให้ความไว้วางใจด้วยดีเสมอมานะคะ ที่สำคัญก็คือขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกครั้งนะคะ จะมาเก่ามาใหม่ก็มีความสำคัญเท่ากันนะคะ ซ้อเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนกันหมดเลยนะคะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้มีความโชคดีไปกับซ้อเขียวกับชุดหวยรวยรายวันไปด้วยกันทุกวัน แล้วก็ฮานอยของอาจารย์ลุงส่ง แล้วก็เซียนสายลับเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ มีทุกแนวทาง มีทุกตัวเลขให้กับพี่น้องได้ชมได้ดูกันนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวเข้ามางวดนี้บ่มีหยังนอกจากตัวเลขแนวทางมาบอกมากล่าวตามครูบาอาจารย์ได้แนะนำ แล้วก็ได้เสนอแนวทางมาให้ โดยความไว้วางใจ จั่งค่อยให้ซ้อเขียวมาเว้าให้เนาะค่ะ แล้วก็ตัวเลขนี่ก็มีให้มาตามที่เจตจำนงอาจารย์ให้มาทุกตัวเลยนะคะ ไม่ผิดเพี้ยวแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ตัวใดผิดตัวใดบ่ถืกอาจารย์สิท้วงติงมา เพราะว่าอาจารย์เข้าไปเบิ่งในคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่เข้าไปนะ อาจารย์ทุกเซียนนะคะ จะเข้าไปดูในช่องทุกคลิปเลยนะคะ บางทีถ้าผิดพลาดการใดออกมาปั๊บอาจารย์ก็สิติงออกว่า อันนั้นบ่แม่นเด้อซ้อ นี่บ่แม่นเด้อซ้อ พอพูดมาว่าไม่ใช่ เราก็ต้องกลับออกมาปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนคลิปใหม่ลงไปให้ทันที เพื่อเป็นการแก้ตัวและแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ อันนี้จะบ่แก้โตอิหยังทั้งสิ้นนะคะ รู้แค่ว่ามันผิด เฮาก็มาแก้ไขใหม่ ปรับปรุงใหม่นะคะ รู้ว่าผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะ แล้วก็กลับมาลงคลิปใหม่ให้ด้วยการแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ ซ้อเขียวจะเฮ็ดทุกสิ่งอย่างให้โปร่งใสตามพี่น้องแจ้งมานะคะพี่น้อง <coughs> ตัวเลขแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ ของคุณลุงส่งก็มี รีบเข้าไปดูนะคะ คุณลุงส่งให้สามตัวทุกงวดทุกงวดพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวละสะออนเลข ของคุณลุงส่งค่ะพี่น้อง หวยลาวลงให้ไปหมดเรียบร้อยแล้ว ทุกเซียนทุกสำนักเข้าไปดูเลยนะคะ บ่ต้องรอช้า ฟ้าวไปเบิ่งนะคะ ถ้าใครยังไม่ดู ใครยังไม่เห็น ลางคนก็ถามว่าเซียนนั้นลงไป เซียนนี้ลงไป ลงเบิดทุกเซียนแล้วนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณที่ให้การติดตามนะคะ เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดก็ถามหา ผู้นี้บ่ทันเห็น ผู้นี้บ่ทันเห็น ลงช่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกเซียนนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะ ค่ะ ไลน์ก็ทักมาตึงตังตึงตังเบิดมื้อล่ะพี่น้อง ซ้อเขียวบ่ค่อยได้ไปไสดอกพี่น้อง มานั่งเว้าแต่เลขอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ผาเทศช่องบ่ค่อยได้ขี่รถไปเที่ยวทางใดดอก บ่ได้ไปไส ตั้งแต่กี้บ่ได้เฮ็ดช่องยูทูบเด้พี่น้อง ซ้อเขียวหาแล่นเลาะบ้าน หาเงิน ขายว่านขายยาสมุนไพรหมอสิงห์พี่น้อง บีบเอ็น ขายว่านขายยา ยาโรคนิ่วโรคหยังก็ขายตามสมุนไพรธรรมชาติเฮานี่ล่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็เฮ็ดไปทุกอาชีพแนวทางค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปติดตาม DNA หวยฮานอยเซียนของคุณลุงส่งงวดวันที่ 13 มิถุนายน 67 นะคะ แล้วก็จะไปตามหวยฮานอยวันที่ 14 มิถุนายน 67 กันต่อเลยจ้า ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็คือ DNA ของฮานอยของคุณลุงส่งงวดวันที่ 13 มิถุนายน 67 นะคะ อาจารย์ให้มาเด่นวิ่ง 5 วิ่ง 2 ตัวหลักก็มา 5 มา 6 มา 7 แตกหมดเลยค่ะ สายวิ่งเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่อาจารย์ก็แตก 26 ค่ะ พี่น้อง เป็นความโชคดีของพี่น้องสุผู้สุคนที่ได้มารู้จักกับของคุณลุงส่งนะคะ หวยฮานอยคุณลุงส่งในวันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งงวดของวันที่ 14 มิถุนายน 67 กันต่อเลยจ้า ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็คือตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยของคุณลุงส่งงวดวันที่ 14 มิถุนายน 67 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 9 ค่ะ เลขหลัก 6 7 8 นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งรูดนะคะ 6 กับ 9 บนล่าง อาจารย์เน้นวิ่งนะคะ เลขหลักมี 6 มี 7 มี 8 จับคู่เด่นให้ 66 67 68 96 97 98 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวอาจารย์จับให้ 767 768 597 598 ค่ะ พี่น้องโชคดี โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ พี่น้อง คำบอกของครูบาอาจารย์ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ดังคำพูดและวาจาที่อาจารย์ให้มาด้วยเทอญค่ะ สำเร็จแล้วก็ขอให้ย้อนขึ้นไปหาคุณครูบาอาจารย์เช่นกันนะคะ สาธุ นี่แหละตัวเลขแนวทางพี่น้องแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้ไปละผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายค่ะ คุณพ่อพ่อแม่แม่ หวยฮานอยลุงส่งค่ะ เตรียมจดเด้อ ซ้อเขียวจะทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ หวยฮานอยของคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 14 มิถุนายน 67 วิ่งรูดนะคะ 6 กับ 9 บนล่างค่ะ เลขหลักมี 6 มี 7 มี 8 นะคะ ส่วนจับคู่เด่นอาจารย์จับให้ 66 67 68 96 97 98 ชุด 3 ตัวนะคะ อาจารย์จับให้ 767 768 597 598 นะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ อ้าว นี่คือความอวยพร ขอให้สำเร็จค่ะ พี่น้องได้สุผู้สุคนในเร็ววันนี้ด้วยพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ค่ะ ทุกคนก็คงจะฟังกันอย่างชัดเจนแล้วค่ะ ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้เด้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยกันสุผู้สุคนค่ะ สมความมุ่งมั่นปรารถนา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ